ส้มตำจ้าส้มตำจ้าขายส้มตำจ้า
สลามจ้าสลามจ้าหาสลามจ้า
ฮะยายเปียก เธอทำอะไรอะ
เปิดร้านขายสลามไงจ้าป้าสนใจจะซื้อสักอันไหมจ๊ะสลามจ้าสลามจ้า
ซื้อซออะไรสลามฉันไม่สนหรอกมาเปิดร้านเสียงดังแข่งกับฉันทำไมเนี่ยแล้วสลามอะนะใครเขาจะซื้อใครเขาจะกินกัน
เฮ้ยสลามเขาเอาไว้เล่นค่ะป้าเขาไม่ได้เอาไว้กิน
อ๋อเหรอแล้วใครเขาจะไปเล่นสลามไร้สาระยุคเนี้ยข้าวยากหมากแพงคนมีเงินเขาต้องซื้อของไปกินเขาไม่ซื้อของมาเล่นไร้สาระหรอกสลามจ้าสลามจ้า ซื้อสลามไปเล่นกันไหมจ้า อุ้ยไม่ใช่ส้มตำจ้าส้มตำกินส้มตำอร่อยอร่อยกันไหมจ้า ยายเปียกนี่ทำให้ฉันเพี้ยนไปหมดเลย
ส้มตำจ้าส้มตำจ้าเอ้ยสลามจ้าสลามจ้าขายส้มตำไม่ได้ขายสลามจ้า
ยายเปียกเพี้ยนแล้วเห็นไหมเธอยังสนใจส้มตำมากกว่าสลามของตัวเองอีก
โอ้ยเพี้ยเลยมาเปิดร้านใกล้ๆกับสับสนเลยป้า
ฮะแล้วสลามของเธอมีอะไรดีสู้ส้มตำของฉันได้หรือเปล่าส้มตำของฉันนะที่มาเปิดร้านขายนะเป็นส้มตำลูกครึ่งครึ่งมะละกอครึ่งมะม่วงเพราะมะนาวอ่ะแพงเขาแนะนำไม่ใช่มะม่วงอ่ะเปรี้ยวๆแทนมะนาวแล้วก็ไม่ใช่ส้มตำธรรมดาธรรมดานะเป็นส้มตำครกหินด้วย ไม่ใช่หินธรรมดาต่างหากนะหินเนี่ยนะส่งตรงมาจากภูเขาไฟฟูจิเลย
แค่นั้นเองเหรอคะป้าสลามหนูอ่ะก็เด็ดนะคะป้าขอบอกเริ่มต้นด้วยนี่กลุ่มนี้คือสลามสำเร็จรูปสลามเกาหลีแท้ๆเล่นไปสลังเฮโยไปด้วยเลยเก๋กั้วซะไม่มีส่วนตรงนี้สลาม homemade หนูทำเองกับมือไร้สารพิษปลอดภัย 100% มีทั้งแบบขุ่นแบบใสแบบมุกแบบ glitter เลือกได้ตามชอบเลยส่วนตรงนี้เป็นสลาม DIY เลือกวัตถุดิบเอาไปทำสลามเองได้เลยและที่เด็ดสุดก็ข้างล่างนี่แหละค่ะน้ำยาสลามสูตรน้ำหมักบ้าเชงหมักจากชีวภาพไม่มีอันตรายแน่นอนชอบแบบไหนก็เลือกเล่นอย่างนั้นได้เลยค่ะ
ส่วนผสมอะไรเนี่ยทำมาเป็นคุยดูของฉันซะก่อนไม่ว่าจะมะเขือเทศมะนาวกระเทียมฉันน่ะปลูกอยู่ที่หลังบ้านนี่ไม่มีสารพิษแล้วนี่สิ่งนี้ที่ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ปลาร้าเป็นตัวตัวรับรองเด็ดและอร่อยมากพูดไปจะหาว่าคุยเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
แค่ตำส้มตำอะนะคะป้าเฉยเฉยจะมาสู้กับสลามหนูได้ยังไงเดี๋ยวหนูทำให้ดู
จะมาทำสลามแข่งกับส้มตำฉันเนี่ยนะ ยอมไม่ได้ลุยกันเลยละกันขั้นแรกปอกมะละกอ ฟิว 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 นี่โอ้โห กลิ่นมะละกอ หอมหอม
ส้มตำเนี่ยนะจะมาสู้สลามของหนูป้า บังจะมาทำสลามแล้วนะจ๊ะขั้นแรกใส่กาวเลยอ่ะเราจะต้องใส่เข้าไปอย่างน้อยๆนะคะน้อยๆน้อยๆน้อยมากเลยด้วยอ่ะน้อยๆน้อยๆน้อยๆนะคะ น้อยๆอย่าหมดนะคะอย่า หมด แล้วก็คนคนคนยังไม่ต้องใส่อะไรหรอกคนไว้ก่อนเหนียวได้ที่เลยต้องเป็นสลามที่เนื้อดีแน่ๆ
จากนั้นก็สับมะละกอ สับสับสับ น่ากินสุดๆน่ากินสุดๆ
จากนั้นก็สับกาวสับไม่ใช่จากนั้นก็ใส่อันนี้น้ำยาทำคอนแทคเลนส์ดีเทลงไปเลย อย่าเยอะนะคะอย่าเยอะอย่าใช้หมดด้วยนะอย่าเยอะนะคะอย่าเยอะอย่าเยอะแค่นี้ก็พอแล้วจิ๊บเดียวจากนั้นก็สับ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 กาว สนุกจริงๆเลยเล่นสลามเนี่ย
สับเสร็จแล้วก็ปาดมะละกอลงไปเลย เด็ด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  มะละกอไม่พอเราต้องเติมมะม่วงเดี๋ยวจะไม่เป็นลูกครึ่งเปรี้ยวๆแทนมะนาวมะนาวมันแพงดีนะกินมะม่วงแทนก็ได้ พอเราก็สับมะม่วงสับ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  ล่อนลงไปเลยลงไปเลย
โหป้านี่น่ากลัวจริงๆเลยเราต้องใช้แผนเด็ด ใส่ไอ้อย่างนี้ลงไป ใส่น้ำยาป้าเชงลงไปเลยนี่เยอะๆเยอะๆจากนั้นก็คนกันเข้าไปคนกันเข้าไปนี่ไงเห็นไหมเป็นก้อนแล้วเนี่ย คนกันเข้าไปคนกันเข้าไป จะเสร็จแล้วนะจ๊ะป้า
แค่นั้นนะทำเป็นตื่นเต้นนี่ของฉันถึงขั้นตอนเด็ดแล้วสาดพริกลงไปเลยนี่ พริกลงไปเลยตามด้วยกระเทียมนี่เอากระเทียมกระเทียมนี่ จากนั้นก็ตำ เธอสู้ฉันได้มิล่ะฟังจากเสียงตำซะก่อน
นี่ของหนูเป็นก้อนๆแล้วเห็นไหมคะป้าทีเด็ดของหนูมาแล้วค่ะใส่สีและกลิ่นลงไปก่อนอันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ใส่ลงไปเลย แล้วอันนี้กลิ่นส้ม ใส่เข้าไป รับรองหอมไปทั้งหมู่บ้านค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 นโอ้สีเลือดสีเต็ดจริงๆด้วยป้าแสบตาเลยอะ
อีเธอทำอะไรของเธอน่ากลัวนะจะแหยงจะตาย
ดูสิครับป้าสวยจะตายมาว่าของหนูอยากแหยง
อีเหมือนเลือดเหมือนเครื่องในเหมือนไส้ไก่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
อุ้ยหิวเลือดเหลือเกินหนูจะเป็นกระสือแล้วค่ะ
สลามกระสือน่าเกลียดฉันทำของฉันต่อดีกว่า ใส่มะเขือเทศลงไป อร่อยอร่อย
อะไรนะคะมะเขือเทศเหรอคะสาธุค่ะ
ตายยังมีอารมณ์มาเล่นมุกยิงนะเธอไปเคลียร์กับสลามของเธอเถอะตามด้วยมะนาวนี่สับๆเปรี้ยวๆนี่ไม่พอไม่พอน้ำตาลเดี๋ยวจะไม่ครบรสเปรี้ยวแล้วก็ต้องหวานด้วยนี่ใส่ลงไปเลยแล้วก็ตำให้เข้ากัน ตำเองน้ำลายยังไหลเองเลยน่ากินใช่ไหมล่ะ
โอ้ยกลิ่นของป้านี่หอมจังเลยหนูอยากจะกินส้มตำเหลือเกินเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องต้องอยู่ฝั่งสลามต้องอยู่ฝั่งสลามและต้องทำสลามให้สำเร็จให้สวยให้ได้แต่ทำไมมันเละอย่างนี้เนี่ยแหละจะสำเร็จไหมเล่า ไม่เป็นเนื้อสลามเนี่ยแกงไงดีเนี่ยรู้แล้วรู้แล้วฉันต้องใส่กาวเอง ให้มันเละกันไปหมดนี้แหละเทลงไปเลยหมดแล้วเนี่ย เทลงไปเลยหมดหมดหมดเอาให้หมดนี่แหละแล้วคนคนคน เยี่ยมเลย ได้เลยได้อยู่แล้ว ดีแล้วดีแล้วเนื้อจะดีแล้วจะเป็นสีที่แสบตามากที่สุดบนโลกนะจ๊ะคุณ
จะเสร็จแล้วนะจ๊ะจะเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่มะละกอกับมะม่วงก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ อยากกินก็มากินได้นะฉันรู้ว่าส้มตำฉันน่ากินที่สุดในโลกเลยนี่ใส่ลงไป ตำอีกนิดนึง หอมแซ่บหอมแซ่บ
ของหนูก็จะเสร็จแล้วค่ะดูสิสวยงามอย่างที่คิดไว้เลยเอาจริงๆก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยจิ้มซิมีเสียงฟินไหม มีอยู่มีอยู่
ของฉันเสร็จแล้วนะจ๊ะ ใส่ชามนี่ก็กินได้แล้วนะจ๊ะ ส้มตำลูกครึ่งมาแล้วจ้า น่ากินสุดๆ แซ่บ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 นี่ไงของฉันเด็ดมิลา ของเธอเป็นไงไหนดูสิ
ของหนูก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห เนี่ยเหรอสลามมันเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ยขอลองเล่นหน่อยสิ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ่ะฝากหน่อยอย่ากินนะฉันรู้มันน่ากิน เนื้อมันดีอะเนี่ย
อยากกินอ่ะ
วิมันดึงดีอะเนี่ยโอ้ นี่เธอฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้วสนใจเปล่า
สนใจสิคะป้าไอเดียอะไรเหรอคะ
เรามารวมร้านกันทำส้มตำยำสลามกันดีกว่า ไหนไหนไหนเอากาวมาสิกาวกาวเมื่อกี้เห็นใช้กาวอยู่ใช่ไหมเห็นกาวลงไปเลยในครกส้มตำนี้แหละ อะไรเนี่ยเอาแป้งมาทำไมอะ
แป้งมาใส่ค่ะ
ใช้แป้งทำได้ด้วยเหรอ
ใช้
แป้ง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 ปุ๊บแป้งไปปูดเลยไหนใช้อะไรอีก
น่ากลัวใช้
อันนี้เหรออะไรอีกเนี่ยวิปครีมเหรอเนี่ย
ครีมโกนนวดค่ะ
ป้าไม่มีนวด
<laughs> สลามค่ะมี
ให้ทำสลามอ๋อเหรอโอ้ เด็กสมัยนี้เล่นอะไรแปลกจริงๆเลย
เพื่อน คุณพอ
ทำอะไรเนี่ย
เติมน้ำป้าเชงค่ะป้าเด็ดแน่นอน
ป้าตามแล้วนะ ว้าวอุ้ย อุ้ย อุ้ยตาเลิศจริงด้วยเร็วมีอะไรอีกไหม
นี่ค่ะ
อะไรอะ
อันนี้คิดว่ามันเป็นสีแต่จริงคิดว่าอันนี้เป็นกลิ่นแต่มันเป็นสีค่ะ
สีตายอุ้ยสลามสีส้มโอ้ สวยอะ มีอะไรอีกไหมมาเร็ว
เราต้องไม่ลืมน้ำยาคอนแทคเลนส์และอันนี้ค่ะ
ใส่มาเลย ปูดปูดปูด
ป้าเยอะเกิน
โหมันจะเป็นสีอะไรแล้วเนี่ย
เป็นสีที่ทำอ่ะ
โว้
โอ้
ขอป้าหน่อยสินี่ป้าทำในนี่ของป้า ดูสิอันเนี้ยจะเป็น signature ของร้านเราสิ่งเนี้ยนะเขาเรียกว่าสลามส้มตำ
เหรอคะ
ใช่แล้วนี่เห็นไหมมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้ม
ขอดูหน่อย
อะไรก็จะแย่งป้าเล่นอีก เอาใส่ลงมาป้าจะตำต่อ ป้า
เฮ้ยจะเอาไปนี้ไปเสริมไหม
จะผสมกันเหรออยากลองไหมล่ะใส่ลงมาเลย ร้านเราต้องขายดีแน่ๆเลยเนอะว่าไหมยายเปียก
ใช่ค่ะป้าไม่มีใครที่ไหนคือเขาทำพี่เลนอย่างนี้มาก่อน
นี่ชมป้าใช่ไหมเนี่ย
ชมค่ะแต่หนูว่านะคะป้ามันต้องมีส่วนผสมของส้มตำด้วยอ่ะเอานี้เลยใส่มะนาวลงไปเลยค่ะป้า
มะนาวมันจะเข้ากับสลามใช่ไหมเนี่ย
น่าจะ
ได้เลยนี่ ตำ
<laughs> นี่ค่ะมะเขือเทศนะคะป้า
มะเขือเทศ
สาธุ
ดีมากเจริญพรนะโยมใส่มะเขือเทศลงไปเลยอุ๊ยลืม มะละกอล่ะเราต้องใส่มะละกอลงไปด้วย
อะไรมะละกอนี่
นี่จะได้เป็นส้มตำสลามใส่มะละกอลงไปเลยตำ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 ร้านเราต้องเลิศร้านเราต้องดี
ยัง ขายดีที่สุดเลยค่ะป้าแบบนี้
ใช่แล้วเย้
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ